วันนี้เราก็พามาดูไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีอะไรที่แบบน่าสนใจกว่าไม้อะทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นี่ อ่า นี่ เอาไม่โฟกัสอีก มันไม่โฟกัสอีก นี่ อ่ะ ไม่โฟกัส เออ ไม่โฟกัสว่ะ แสดงว่ามันเป็นภาพเบลอไงเฟิร์ม มันแบบไม่อยากให้เราเห็น ใช่ไหมวะ เออ นี่ไง ได้แล้ว เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมด นี่ เธอมาทำอะไรกันอยู่สองตัวเนี่ย เธอไม่อายฟ้าอายดินบ้างเลยเหรอหืม ไหนเขาดูหน่อยสิ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบ สัตว์เขาผสมพันธุ์กันยังไงอุ้ยไข่มันออกแล้ว เฟิร์ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เอ้ย เธอทำอะไรกัน